เอาไหมใส่ผงชูรสไหม
ว่ามันจะได้หลายรอบแท้
เอากันใส่รอบละซ้ำเก่าสุดเทียนั่นนะ เห็นหยังกินมันเนี่ยอาจารย์ยิ่งทัก
อย่าอย่าอย่ามาเอาลงยูทูบเบอร์
เออบ่ลงดอก
บัว
กูสิส่งไปให้นายยุนเบิ่ง
อย่า
มึงสิหยังมึงสิหยัง
อย่าไทย
มึงจะยิ้มที่แก้มมันบานน่ะนะ
บึก สันดาน
มึงจะยิ้มแก้มมึงมันบาน
มันบานอยู่แล้ว
โอ้ยจะกินบ่แซ่บดอกตำหงน่ะตาบอกวนอิ่มหรอเบิ่งผมนะ เรียกว่าสดไปสดมาปอดนิ้วซี่เด้อ
นี่หายไปเลยอ่ะ
เด้อ นิ้วไหน
อยู่คุย
นิ้วก้อยอยู่น้ำมึงนั่นนี่
ยังว่าอัดไปว่าแม่มันจะบาดนักเขียนเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูจับไปให้ป่ะ
มันจะพัง โจทย์ประคานยาไทย
ผู้แดงผู้นี้ละทายอ่ะ แหม่ฟ้าวเฮ็ดเปียงข้าเหรียญอยู่หั่น มึง
ใส่ปลาแดกบ่ปลาแดกน้ำบ่
ตะมุงโอ้ยทั้งหมดทั้งตด
โทษต้องมาปันไหนขอโทษ
หยัง
ตามาให้กูขอ
ฮะ
น้ำตาลนะลูก
น้ำตาไม่เข้าแม่พุ่นอ่ะ
มึงก็คือบ่เอาไปเมียมึงมึงเอาย่างไปเฮ็ดหยังเอาไปแดกเดี๋ยวไปมัน
จากคน
บ่กินปลาแดก
คนหนึ่ง
เอา ใช่ไหม
จ้าง
บักโชดย่างกายคือเหม็นแท้สู
เหม็นขี้ปูแดงปูน่ะ โอ้ยไปเห็นหอดใส่ปลาแดกว่ะ
นี่คือขาดไม่ได้
เว้ยมึงจะจับตาฝา <laughs> มันอีตก โอ้ยว่าของเสียอีดีเออ
เขาตำแบบบ้านๆนะครับ
ยังประกอบนี่วะ
มะกรอก เราตำแบบบ้านๆนะครับแบบว่าเอาแสบหูดากไปเลย
อ่าโอ้ เอาว่าท่านไหนเรียวง่ายจริง
จะไปขาย อยู่ภูเก็ตนะครับเดี๋ยว
สากมันสากมันไม่กินเขียวมันก็น้อยเถอะ
ชิมหน่อยกูเนี่ย ชิมหน่อยกูเนี่ย
บ่บ่บ่กูแสบปาก แสบบ่
ขาดผงชูรส
เออนั่นนี่จวด
มันไม่ได้สมวะ
เออผงชูรสยังสม
<laughs>
นี่แล้วว่าขาดสมมึงใส่น้ำปลาจะแตกนี่
ฮะ เออ
อืมมันนี่ได้เวลายัวแล้ว
ยัวยัวปกยัวปก
โอ้ยมาหลังยืนมาเห็ดคลิปดีๆด้วย โอ้ยดีมันนี่ตก โอ้ยอันโทรศัพท์อันมีกินได้เป็นมึงเนาะ โทรศัพท์มันบ่มีกินเลยซื้อ โอ้ยว่ะ มันหยิบตกตกกว่านะ
อืม
อืมบ่เสียบอยู่ไปใส่ตามเอง
ไอ้บนน้ำหมัก
ไปอีกละ บ่แล้วง่ายดอกคันสิปรุงเพิ่ม อยู่เบิดมือปานนี้
ฝากถึงไอ้บนเออฝากถึงอันพี่บนนาบน
ฝากว่า
ไอ้เวลาเพิ่นมักตำบักหุ่งที่กูปรุงดูดู
ดูเพิ่นมักอยู่กูบ่มักมันท่าโดน
ปรุงแล้วบ่เป็นอ่ะเพิ่นมักมันแซ่บ
มันก็เอาโคกไปตั้งหม้อแต่
ตะปูมันอยู่นี่ขามันอยู่นี่
อ๋อมันมีตะปูข้องมันพอมึงตำมันใจแล้วเนาะ ตำปันเฮียนเอาของโอ้ยมันสิถือกู น่ะเรียนจากอีกแล้ว ปุ้ย นี่ยังไตออก
ของมัน เจ้าของไห